กับพ่อหอยแล้วครับผม พ่อหอยเราเป็นเจ้าอาวาสสมัยแต่ก่อนโอ้ยเคยไปกราบไปไหว้เราอยู่กับแม่แดง อยู่วัดอันอิหยังก่อนล่ะ
ตอนบ้านเก่าโนนสีฐาน
ดอนบ้านเก่าโนนสีฐานที่จี้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวันนี้รถชนนั่นบ่ตาเลื่อน
แมนรถชนอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ ก็เลยขาหักก็เลยได้รักษาขาบ่สะดวกในการดูแลความเป็นอยู่รักษาเพิ่นก็เลยสึก แต่ว่าจิตใจเป็นพระคือเก่า
เป็นพระคือเก่า
สึกกับภายนอกคือซื่อ
ไหว้พระสวดมนต์คู่มือคือเก่าหั่นละ
ทางในก็เป็นพระไหว้พระสวดมนต์
สึกออกมาก็มาอยู่นำวัดนำว่ามาสร้างมาแปลงคือเก่า
นั่งกรรมฐานคือเก่า มาอยู่วัดคือเก่าทำกับวัดคือเก่า นี่ขึ้นอยู่กับจิตกับใจเจตนารมณ์เพิ่นว่ามอบกายถวายชีวิต กับพุทธศาสนา
แมน
ไว้หมดแล้วกุฏิหลังนี้ได้เดือนใดก่อนคือตา417
กะกุฏิหลังนี้
471หรือ417
417เนี่ย
สามตัวเลย
สามตัวเลยบัดนี้ก็มาออก7117เพราะบัดนั้นล่ะวนอยู่นี่ล่ะ
ป้อมใช้200ก็เลยได้
แมนก็ได้กุฏิหลังนี้ล่ะ
ได้100,000หรือ200,000ก่อนนี่
ได้แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าโอ้
แสนกว่าบาทบ่ใช่
สิ
ใช้จ่ายแบบนี้หมดละ
ไปบำรุงทางกันบ้านเมืองคฤหัสถ์ก็บ่เอา
บ่เอา
เอามาสร้างวัด
สร้างวัดอย่างเดียว
มาสร้างกุฏิ
แม่นสร้างกุฏิซื้อไดน้ำพุ่นห้องน้ำพุ่นแม่น
ก็ ก็เพราะได้อยู่ได้เศร้าไปเนาะ
พอได้อยู่ได้เช่าอาศัยว่าภายภาคหน้าคันมีจริงคันได้เกิดได้ขานจริงก็สิดีขึ้นกว่าเก่า
โอ้ยบ่ลืมศาสตร์ลืมศีลแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าจังไหนเฮาก็ปักหลักมาทางพระพุทธศาสนาแล้ว
มอบกายถวายชีวิตแล้วแม่นบ่
แม่นถึงเฮาสิได้สึกออกมาย้อนเวรกรรมแต่ปางก่อนเฮาก็อดสา
โอ้ อดทนสู้ต่ออีก
อดทนสู้แม่นถึงสิบ่ได้บวชก็อยู่จังซี่ล่ะ
มา บวชคือเก่าจิตใจ
จิตใจเฮาบริสุทธิ์
เฮ้ยอยากให้พ่อตู้อดโชคดีชะนอนมาพ้อกันเด้สวัสดีแท้เด้พอดีเนาะ
บ่สวัสดีแล้ว
โชคดีชะนอนซอเว้าดีว่าเด็กคัก
ดีแต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งพ่อใหญ่หอยก็มั่นใจ
งวดนี้ล่ะติ
แม่น
สองตัวใดก็พี่เขียนเลยพี่
85
ฝันไว้แล้ว FC แฟนช่องเลย285เลขหน้าสามตัวก็หยิบลอตเตอรี่ไว้โลด285อยู่หน้าก็ได้บัดหามันเข้าหน้าเข้าหลังก็เอาไว้โลด285บัดหามันอยู่หลัง
<laughs> มันอยู่หลัง
หรือว่าสั้นไปพ่อ8558เอาไว้โลดบัดหาเป็นล่างมาแต่ละว่า
แม่นถ้ามันเป็นล่าง
สักลัดสักกะโยไว้โลดเพิ่นว่าอาจจะเป็นโตดีฮะเม็ดเดียวอ่านต้านเม็ดเดียวโอนต้น
เดี๋ยวอ้นต้น
บ่ได้เปลืองเงินเปลืองทรัพย์ไปหลายตัว
แม่นจักหน่อยทกใส่ผ้ารวยก็สิมาดิเดี๋ยว
ท้อง
ถ้าอยู่บ่หันเด้ออย่าเผาปล่อยเด้อว่าจะสงสัยว่า
ท้องใสก็มาคือกันน้องหมดก่อน
มาตัวทกใส่ผ้ารวยขาประจำ
เห็นบุญพารวย เห็นหลายคลิปอยู่มาเฮ็ดของเจ้าว่างั้น โชคดีนี่มา เออ
ปู่เพิ่นบ่อยากให้บอกคนปานใด แต่ว่าเฮาก็ เพิ่นว่ากรรมบ่ทันได้หมดคักว่าซั่น มันอดบ่ได้ อยากให้พี่น้องเฮา สายบุญเฮานี่ฮู้จักนำเนี่ย
เอาว่าหั่น ว่าหั่นให้ 471 472 ว่าติ
แม่น
มีคนถืกนำอยู่ว่าติ
มี งวดเมื่อกี้นี่ อยู่บ้านแดงเขาเจ้าถืกสามสี่คน
โอ้ย ก็สิบ่ว่ามีแต่ผีบ้าว่าก็ถืก ผู้ข้าแล้วว่า 72 มันออกแล้ว ตัดออกว่ะ
ตัดออก
เออ 71 นี่พอฟังว่ากับ
ผู้เขาเจ้า 73 ตัดเขาเจ้าได้ผู้ละ 2-3 หมื่นอยู่เด้ล่ะ
เออ แต่ว่า 71 กับ 73 ก็ดังคือกันเนาะ
แม่น
เขาซื้อบ่ได้อะ แต่ว่า 72 ขามย้วย
ขามย้วย
เออ
บาดนี้มันซื้อ 73 บ่ได้กับ 71 บ่ได้ เขาเจ้าก็นำ
เอา 72
72 เขาเจ้าก็เลยได้
<laughs> สมน้ำหน้าเจ้ามือบ่บาด ซื้อบ่ได้บัดลีกลบมาตรงกลางเข้าพอดีว่าสิ
แต่ว่าอ่านว่าเขาเจ้าว่าสิมาหาอยู่นี่
เออ โอ้ เอาพอได้ดินจากรถสองรถเนาะ
แม่น
ถมยังบ่แล้วบ่ตา ยังสิถมอีกอยู่บ่
ถมตัวครับ
ฮะ ถมขึ้นอีกบ่
บาดนี้สิถมหินหม่องศาลาเด้ สิว่าสิอยากยกศาลาว่าซั่น
อ๋อ ศาลานี่ก็ต้องถมดิน
พี่น้องใจบุญเฮาหลายๆ คนก็ ผู้ 5 ผู้ 10 ก็ได้ซอยกันเด้
เออ เอา
ยกศาลาขึ้นเป็นเสารากซากไว้สัก 20 ต้นนี่ว่า
บอกบุญล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะ
แม่น บอกบุญล่วงหน้าไว้ก่อน
สิยกประมาณเดือนไหนคิดว่า
ออกพรรษาแล้วครับ
โอ้ คิดว่าออกพรรษาเนาะ
แม่น ออกพรรษาแล้ว
เอา ไผสิร่วม ไผสิร่วมบุญก็ติดต่อกันมาโลด
ก็ซอยกันละ สายบุญเฮาก็ได้
พ่อหอยก็สิได้รวบรวมปัจจัยไทยทานไว้
แม่น
เออ ได้จักล้าน 2 ล้านก็สิยก ได้ล้านก็สิยก ได้ 500,000 ก็สิยก ได้แสนหนึ่งก็สิยก
แสนหนึ่งก็สิยก ยกขึ้นเสาเอกเสาโทก่อน
ต่อไปค่อยว่ากันเนาะ
แม่น
เออ
แต่ว่าในพรรษานี่ก็อย่าลืมติดตามพ่อหอย
เออ ส่วนมากในพรรษาเข้าดีเด้เนาะ
เข้าดี
เออ
แทบสิทุกงวด
เออ
เคยเฮ็ดวัดมาก็เป็นแบบนี้แหละ เจ้าเห็นโนนสิฐานบ่ ข้อยสร้างจักปี
เห็น
เต็มตึงหมดน่ะ ไฟฟ้าก็แม่นนี่น่ะ ผู้ใดเอาไฟฟ้าแรงสูงเข้าวัดได้โดยที่ว่าอันนี้เนาะ ไฟส่วนตัวเนาะ
ทางไกลเนาะ
แม่น
ปักหลักมาทางไกล
ไฟส่วนตัวเด้น่ะ
เออ
มีแต่ใช้ผู้เดียวคือมาล้างตะส้ม
เออ
ผู้ใดก็ว่าบ่เข้าบ่ได้ เว้ย เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันมาโดนแล้วว่าซั่นเอาบ่ได้ จารย์หอยสิไปเอาว่าซั่นแล้ว
เออ
ก็มีมาอยู่นี่ล่ะนะ เจ้าก็ช่วยอยู่
เออ เอาให้ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ได้เหลือเฮ็ดเหลือสร้างเด้อ
ซื้อมาบ่
285 เนี่ย แม่นหยังหลวงพ่อ
ซื้อมาบ่เห็ด
บ่ เอามานำเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นว่าเห็ดถามออก เอาไปแกงจักหน่อยแหน่ว่าซั่น เลยอยู่พุ้นน่ะ อยู่ฟากอำเภอพุ้นน่ะ เลยขี่รถมาเอา กับเผือกไปปลูก
อยู่อำเภอเพ็ญพุ้นละ บ้าน
ธาตุ
ธาตุ
เชียงหวางพุ้นละ
อยู่สะอาดพุ้นละ บ้านเฮาก็สร้างแล้ว แล้วก็เลยอยากออกมาเฮ็ดซะหน่อยก็เบิ่ง
เอ้า วัดพุ้นผู้ใดอยู่เนี่ยท่านตา วัดหลวงพ่อยศพุ้นน่ะ
วัดหลวงพ่อยศก็มีอาจารย์แปงกับอาจารย์น้อยอาจารย์มีสาม
อยู่ สามองค์บ่
แม่น แม่น
ปู่ยศส่วนมากอยู่พี้
เที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้
เพราะว่าเราเป็นเจ้าอาวาส เราเที่ยวไปเที่ยวมา อันนี้ว่าคิดไว้ว่าคันแข้งขาดีก็สิเข้าในร่มกาสาวพิพัฒน์ไหม
ส่ำวัดสาขาเราเหรอเนาะ เอ้า ผู้หอยอายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
เกิด พ.ศ. 2507
507 บ่
แม่น
คัน 506 มันก็ 60 ปีเนาะ
แม่น
507 นี่มันก็ 59 เนาะ
59
59 60 ห้วย ปีนี้ดวงตกลาภเบิดปี ได้อยู่ดอก
ลาภเบิดบ่
ได้ลาภเบิดปี ปีนี้
ข้อยเกิดวันอังคาร
สิ
พ.ศ. 2507 วันเพ็ญ 15 ค่ำ
เดือนใดละบัดนี้
เดือน 8
เกิดวันเพ็ญอีก เอ้า วิดเดือน 8 เด้อ วิดที่เข้าเดือน 8 นี่สิได้หลายนี่ กรกฎาเนี่ย โชคใหญ่อยู่หั่น
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
กรกฎาสิงหานี่โชคใหญ่เข้า
อาจารย์
ตกลาภใหญ่
ที่ปรึกษาเรียนวิชานำเพิ่น เพิ่นว่าฟันธง เดือน 8 แล้วนี่ เขาเป็นตาหน่ายเงินว่าซั่น
เขายาวไปเลยว่ะ
แม่น เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
โอ้ย พอกัน
ศาลาใหญ่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า คันตั้งใจสร้างศาลาก็ศาลาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้มันเดือน 8 เดือน 7 อยู่นี่เนาะ 8 นี่เนาะ 8 สองหนเนาะ
แม่น
8 แรก 8 2 นี่ละแต่ 8 2 แล้วเป็นต้นไป
แม่น
เอา เว้าเรื่องโหราศาสตร์สู่กันฟังเด้อ พี่น้องเอ้ย อัตตะหินาทานัง มันไล่ว่ายากเด้ล่ะครับ แม่น ใครอยากเบิ่งโหราศาสตร์นี่ อัตตะหินาทานัง ปิตามาตาโภคา มัชฌิมาวาสนา ทรัพย์เพื่อนญาติ บุตรบริวารศัตรูคู่ครอง โรคภัยความสุข การงานลาภหายนะ
ไปอันนั้นเบิ่ง
จับใส่กันโลก ฮะ
ว่าศาลาใหญ่สิแล้วบ่ มันตั้งใจว่าสิเฮ็ดศาลาซอยปู่นี่มันสิแล้วบ่ ว่าไป
อยากถามมันบ่
บุญวาสนาข่อยมันสิถึงบ่
เกิดวันอังคารเดือน 8 ปี 07
พ.ศ. 2507
ปี 07 ถูกต้อง เอาสินางเบิ่งให้ดอก ไปถามเจ้าชะตา
เชื่อหมอธรรมหมอหยังนี่ล่ะ
เจ้าชะตาชีวิตเพิ่นว่า
แม่น ว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว ฮู้แค่นี้ล่ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ด เฮ็ดแน่นอน
เจ้าชะตานี่คือเจ้าพระสังทอง ลูกปู่สังกะสา ย่าสังกะสีนี่ละ
แม่น
นั่งสมาธิก็ไปถามเพิ่นได้ เพิ่นว่า สิทธิวิชามหามันตังจินดามณีทีวากาลังภูมิยาโจรปาทัสมิง ทิพยกุงดาวาทิสเรยันทเทขีสมุกีทุติยาวัฒลักขณา เจ้าชะตาพระสังทองเอ้ย ดวงชะตาวาสนาพ่อหอย สิเป็นไปได้ดีในการโชคลาภในการก่อสร้างเสร็จสิ้นบริบูรณ์บ่ในปีนี้พรรษานี้ จงแจ้งมาโดยด่วน นั่งลงไปเพิ่นก็สิแจ้งรายละเอียดมาซั่นตั๊ว ปานคอมพิวเตอร์เนาะ สิเอายากอีหยัง
เพิ่นว่า ว่าบุญวาสนาสิได้เฮ็ดได้สร้างแล้วบ่ เท่านั้น แต่ว่าทั้งสร้าง สร้างแน่นอน
บ่ละความตั้งใจเนาะ
ตั้งใจไว้เด้ คนเฮาต้องมีจุดหมาย มีความตั้งใจ
ตลอดชีวิตนี่ว่าติ
แม่น
สาธุ อนุโมความตั้งใจ มีอุปสรรคเพียงใดก็บ่ย่นย่อ
แม่น
ต่อสู้ไปตลอด
ต่อสู้ไป อยู่ชีวิตสิหาใหม่พุ้นละ ชีวิตนี่มอบแล้ว ถ้าพระพุทธศาสนาเราอันออกไป
มอบกายถวายชีวิตแล้ว
แม่น
โอ้ นี่ล่ะคือเอิ้นว่าทุ่มเทศรัทธาเนาะ
แม่น
บุญญาณ
ของบารมีเกิด มันแล้วแต่ศรัทธาของคน
ขีนกันบ่ได้ ว่ากันบ่ได้เนาะ
ว่ากันบ่ได้
อ่ะ พี่น้อง อำลาพาจากไว้ส่ำนั่นล่ะ ผู้ใดพ้อคลิปนี้ก็ไปหยิบยกเอาโลดนะฮะ เอา สิส่งท้ายให้เห็นเทื่อหนึ่ง สุดท้ายคลิป นี่ละ 285 8558 นี่ละ เอาขี้ถ่านไฟเขียนใส่ฝากุฏิไว้อย่างดี ปากกากระดาษบ่มีเขียนดอก หางหน่อยๆ สองหางสามหางนี่ละ โอ้ย ประหยัดเงินพี่น้อง มีเงินหน่อยก็ประหยัดได้ เงินหลายก็ประหยัดได้
แม่น
ผู้ลางคนบ่ว่านั่นเด้อาจารย์ 285 100 ใบ มีเท่าไหร่เอามาให้หมด เห็นว่ากัน เขาว่า เอา 30 ตัว 100 ใบ โอ้ย ได้ไป 500 ใบ ผู้หนึ่งเก็บเอาไว้หมด ว่าแต่ลงท้าย 30 โอ้ย ก็ถืกอีหลีเว้ย
ถืกอีหลี
ไปเอาตั้ง 100 ใบนะ เอา ผู้ใดสิเอา 100 200 ใบก็แล้วแต่เด้อ ลอตเตอรี่ 285 ทั้งหน้าก็เอานำเนี่ย 285 ทั้งหน้าก็เอา นะ จักสิเป็นบนเป็นล่าง แอดมินก็บ่ฮู้จัก มาถ่ายทำให้ฮู้ให้เห็นกันไปซั่นละ อ่ะ อำลาพาจากเท่านั้นล่ะพ่อหอย จงไว้ให้โชคดีแชนแนลกับบุญพารวยกับช่องอื่นเพิ่นมาถ่ายทำเนี่ย บอกข่าวกันไปซั่นละ ให้โชคดีโชคลาภ
สายบุญไปตลอดเฮาละ
ครับผม ปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว